คุณผู้ชมครับนักท่องเที่ยวฟินสมใจแล้วนะครับดอยอินทนนท์หนาวจัดถึง3องศาเซลเซียสเกิดเหมยขาบบนยอดหญ้าด้วยแห่ชมความงามธรรมชาติเพียบเผยโควิดทำพิษทำนักท่องเที่ยวลดฮวบเช่นกันครับ เมื่อเวลา 9 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับนายเกรียงไกร ไชยพิเศษหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ครับได้เปิดเผยว่าอากาศในเขตอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์อุณหภูมิลดฮวบฮาบที่บริเวณกิ่วแม่ปานอุณหภูมิเช้านี้วัดได้3องศาเซลเซียสที่ยอดดอยวัดได้6องศาที่ทำการอุทยานวัดได้8องศา มีนักท่องเที่ยวจำนวนมากครับขึ้นมาสัมผัสอากาศหนาวรับชมแสงอาทิตย์ยามเช้าและทะเลหมอกพร้อมเดินทางท่องเที่ยวตามจุดธรรมชาติ นอกจากนี้ครับยังเกิดเหมยขาบบริเวณกม.ที่6และเกิดปรากฏการณ์แม่คะนิ้งหรือเหมยขาบบริเวณข้างทางกม. 46และบริเวณหน่วยพิทักษ์อินทนนท์5หรือยอดดอย ทางนี้อุทยานแห่งชาติได้ให้เจ้าหน้าที่แต่งชุดพ่นยาฆ่าเชื้อตามจุดต่างๆครับและมีการคัดกรองโควิด -19 และให้เจ้าหน้าที่ประจำแต่ละจุดท่องเที่ยวในเขตอุทยานเพื่ออำนวยความสะดวกและให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวยอมรับว่านักท่องเที่ยวได้หายไปเยอะเหมือนกันเพราะในช่วงวันหยุดหากสถานการณ์ปกติแล้วนักท่องเที่ยวประมาณ 4-5,000 คนเลยทีเดียวมาคราวนี้สถิตินักท่องเที่ยวในช่วงวันหยุดมีเพียง 2,847 คนเป็นคนไทย 2,821 คนครับส่วนชาวต่างชาติมี 26 คนยานพาหนะ 733 คันครับ